เราปฏิบัติตัวเราด้วยศีลธรรม ปฏิบัติเพื่อช่วยตัวเอง อันดับแรกต้องช่วยตัวเอง อันดับต่อไปก็ช่วยโลกช่วยสงสารหมู่เพื่อนเป็นลำดับลำดาตามกำลังความสามารถของเรา ทีนี้เวลาเราปฏิบัติ เพื่อพยุงจิตใจ ให้เป็นที่แน่ใจ ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความแน่ใจ อย่างเต็มที่แล้ว เราก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้น เพราะพึ่งตัวเองได้แล้วนั่นหลักใหญ่ของการปฏิบัติธรรม ถ้าเมื่อเรา ยังไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เราก็พึ่งครูพึ่งอาจารย์ให้ท่านให้อุบายแนะนำสั่งสอน ตลอดถึงวิธีการต่างๆที่เราจะต้องบำเพ็ญ โดยลำดับลำดาตามขั้นตามภูมิ ต้องได้รับคำ แนะนำตักเตือนสั่งสอนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทาง ไม่มีทางไปอีกแล้ว อันว่าสิ้นสงสัย นั่นเรียกว่า ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งสิ้นนะ คือพึ่งตัวเองได้แล้ว ประจักษ์กับใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรบกพร่องภายในจิตใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ตายที่ไหนก็ตายได้ ไม่มีอะไรเป็นปัญหามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความห่วงความใย ในธาตุในขันธ์ในคนนั้นคนนี้ เพราะความเป็นอยู่ภายในจิตใจของเราเอง ที่จะเป็นอย่างนั้น มันเต็มที่ แล้วมันก็ปล่อยได้หมด การตายจึงตายง่ายๆดังที่ได้พิจารณามาแล้วพิจารณามาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ในสิ่งที่จะเป็นไปตามความเข้าใจนั้นแล้วจะไปยากอะไรไม่มีอะไรยาก ความแก่ก็ทราบว่าแก่ไปทุกขณะขณะ การพิจารณาก็ กลางตาข่ายคือญาณความรู้ปัญญา ความเข้าอกเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างครอบไว้หมดความเจ็บความทุกข์ความลำบาก ซึ่งมีอยู่ในธาตุในขันธ์ไม่มีอยู่ในที่ใดแหละเป็นสำคัญมีอยู่ที่เราเราเรียนเรื่องเหล่านี้รู้ ตามความจริงของมันทุกแง่ทุกมุมแล้วเราก็ปล่อยแน่ จนกระทั่งรู้เต็มภูมิของจิตแล้ว ก็เรียกว่า กางตาข่ายไว้หมด เอาแก่ไปไหนก็แก่ไปถูกตาข่ายที่ทราบไว้แล้วรู้ไว้แล้วเจ็บ ทุกข์ทรมานในร่างกายส่วนต่างๆก็ทราบแล้วด้วยปัญญา ตายก็ทราบแล้วด้วยปัญญา ก็เมื่อทราบด้วยปัญญาอันเป็นของแน่นอนแล้ว เราจะไปโอนเอ็นไปที่ไหนอีก ไม่เช่นนั้นธรรมพระพุทธเจ้าก็โลกก็ไว้ใจไม่ได้ ถ้าผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมรู้ตามหลักธรรมแล้วยังจะโอนจะเอ็น เอียงหน้าเอียงหลัง ล้มซ้ายล้มขวาอยู่แล้วธรรมก็เป็นเครื่อง ยึดของโลกไม่ได้ เท่าที่จิตใจของเรามันเชื่อตัวเองไม่ได้ ก็คือมันยังไม่เข้าถึงธรรมในขั้นที่เชื่อตัวเองได้นั่นเอง ดังนั้นการปฏิบัติจิตใจของเราเพื่อให้เข้าสนิทสนมกับธรรมเป็นขั้นไปเพื่อความเชื่อตัวเองได้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้นั้นจึงเป็นกิจที่ควรอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคน เราเกิดมาทุกคนไม่มีใครต้องการความทุกข์ความลำบากไม่ว่าทาง ร่างกายและจิตใจ ต้องการความสุขความสบายทั้งร่างกายและจิตใจความ สมหวัง ทุกสิ่ง สิ่งใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราให้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมมันจึงไม่เป็นไปตามใจหวัง ก็เพราะจิตใจของเรามันยังไม่เป็นไปตามใจหวังเรานั่นเอง ไม่ใช่สิ่งนั้นไม่เป็นตามใจหวังนะ คือจิตใจไม่ได้เป็นไปตามหวัง มีความบกพร่องในตัวเองจึงต้องการสิ่งนั้นจึงต้องการสิ่งนี้ เมื่อต้องการไม่ได้ด้วยความหิวประเภทหนึ่งแล้ว ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาในประเภทหนึ่งอีก จำปิฉังนรปฏิตัมผิทุกขังปรารถนาจึง ไม่สมหวังนั้นเกิดความทุกข์ นั่นคือความบกพร่องจึงต้องปรารถนา จึงต้องการ เมื่อไม่ได้ เข้ามาตามใจหวังก็เกิดทุกข์ได้ขึ้นมาแล้วก็เกิดทุกข์ขึ้นประเภทหนึ่งเพราะเหตุไรจึงต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเรื่องของกิเลส ความต้องการสิ่งนั้นสิ่งนั้นนั้น ด้วยความอยาก เพราะอำนาจของกิเลสเวลาได้มาก็ได้มาด้วยอำนาจของกิเลส รักษาด้วยอำนาจของกิเลส สูญไปหายไปด้วยอำนาจของกิเลสมันก็เป็นทุกข์กันทั้งนั้นนั่น ถ้าเรื่องทำแล้วได้มาก็ตามไม่ได้มาก็ตาม ไม่เป็นทุกข์ ผิดกันตรงนี้ นี่ความสมบูรณ์ของจิตกับความบกพร่องของจิต จึงต่างกันคนละโลกแม้จะชื่อว่าจิตด้วยกันก็ตาม จิตดวงหนึ่งเป็นจิตที่สมบูรณ์เต็มที่ จิตดวงหนึ่งเต็มไปด้วยความบกพร่องเต็มไปด้วยความบกพร่อง ทั้งสองอย่างนี้จะทรงตัวได้ต่างกันอยู่มาก ดวงหนึ่งทรงตัวไม่ได้ต้องเอนต้องเอียงต้องวุ่นต้องวายหานั่นมาเกาะหานี่มาอาศัยยุ่งไปหมด แทนที่จะสะดวกสบายตามที่ อาศัยนั่นอาศัยนี่เลยกลับเป็นทุกข์เป็นลำบากเพราะจิตนี้เป็นความบกพร่องอยู่แล้วจะอาศัยอะไรมันก็บกพร่องในตัวของมันอยู่นั่นแหละเนี่ย ท่านจึงสอนให้ทำใจให้ดี ให้ดีไปโดยลำดับ จนกระทั่งถึงขั้นสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์ตลอดเวลา อะไรจะบกพร่องก็ตามอะไรจะวิกลวิการในร่างกาย เครื่องใช้ไม้สอยที่เราเคยอาศัยมาดั้งเดิมอะไรจะขาดตกบกพร่องไป มันก็ไม่มีอะไรเป็นปัญหาเพราะจิตไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านั้นแล้วสิ่งนั้นจะมาเป็นอันตรายต่อจิตได้อย่างไร เรื่องเป็นอันตรายก็คือจิตเป็นผู้สร้างขึ้นมาใช่เองที่มาเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเองนาน นี่แหละหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ เราได้ยินแต่ชื่อว่าธรรมธรรมธรรมไม่เคยเข้าสัมผัสใจ สมาธิ ก็ได้ยินแต่ชื่ออ่านแต่ชื่อของสมาธิ ทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ไม่เคยเห็นตัวเห็นองค์ของสมาธิแท้ อ่านถึงเรื่องปัญญาอ่านท่านว่าฉลาดอย่างนั้นฉลาดอย่างนี้แล้วก็อ่านชื่อของความฉลาด แต่ใจของเรามันก็โง่เนี่ย อ่านมรรคอ่านผลอ่านสวรรค์อ่านนิพพานเราอ่านกันได้ทั้งนั้นแหละ ตัวมรรคตัวผลตัวสวรรค์ตัวนิพพานจริงๆมันไม่ปรากฏมันไม่สัมผัสภายในจิตใจมันก็ทุกข์อยู่อย่างเดิมเนี่ย เพราะงั้นค้นหาตัวให้เจอ ได้ชื่อแล้วไม่ได้ตัวมันก็เช่นเดียวกับโจรกับมารนั่นเองเสือร้ายกี่คนก็ตามกี่ตัวก็ตาม มันเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวสะดมบ้านเมืองให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ เราได้ชื่อมันจนกระทั่งโคตรมันมามันก็ไม่ทำอะไรให้ดีขึ้น มันคงฉกคงลักคงปล้นคงสะดมอยู่ตามเดิมนอกจากจะได้ตัวมันมาเสียเท่านั้น บ้านเมืองจะร่มเย็น อันนี้เราได้แต่ชื่อ ของมรรคของผลของสวรรค์นิพพานของสมาธิของปัญญาและได้แต่ชื่อของกิเลส มีกี่แขนง ได้หมด แต่แล้วก็ไม่วายที่กิเลสจะมาทำลายคน ไม่วายที่กิเลสจะมาก่อกวนเราให้รับความยุ่งยากวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา เนี่ย แล้วได้แต่ชื่อ มรรคชื่อผลชื่อสวรรค์ชื่อนิพพานก็ไม่วายที่เราจะเป็นทุกข์เพราะใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย เพื่อความถูกต้องดีงามจึงต้องบำเพ็ญตัวของเรา ให้เป็นไปตามนั้นทันมาสมาธิภาวนาเป็นไง ผลของการภาวนาทำจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นแล้ววิธีทำอย่างไรจึงจะมีความสงบร่มเย็นเราก็ศึกษาวิธีทำเช่นกำหนดพุทโธธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ตามกำหนดอานาปานสติก็ตามแล้วแต่จริตจิตใจของเราที่ชอบ เรานำมากำกับรักษาจิตใจของเราซึ่งมันเคยสายแสไปเกาะนั้นเกาะนี้ที่นี้ให้เกาะธรรม คือคำบริกรรมภาวนาด้วยความมีสติตั้งอยู่กับจุดนั้น ไม่ยอมให้จิต สายแสไปใน สิ่งต่างๆซึ่งเคย นำเรื่องราวมาก่อกวนตัวเองหรือยุแย่ก่อกวนให้ได้รับความทุกข์ความลำบากให้อยู่ในจุดเดียว คือภาวนานั้นนี่เรียกว่าเราทำตามวิธีเพื่อความสงบดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ จิตเมื่อได้รับการบังคับบัญชาด้วยสติ ในทางที่ถูกต้อง ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบความสงบปรากฏขึ้นในจิตเราก็ทราบว่าความสงบนี้ เป็นอย่างนี้แล้วในขณะเดียวกันเมื่อจิตมีความสงบความสบายก็ปรากฏขึ้นมาภายในใจของเรานี่เราเห็นตัวแล้วนี่ เห็นตัวความสงบของจิตด้วย เห็นความสุขที่ปรากฏขึ้นจากความสงบนั้นด้วยนี่เราจะเรียกว่าจิตของเราเป็นสมาธิก็ได้ไม่เรียกก็ได้ จิตมีความสงบเยือกเย็นอยู่ภายในจิตใจคือจิตที่ได้หลักฐาน หรืออาหารที่เหมาะสมแก่จิตใจย่อมไม่เดือดร้อนเพราะไม่ใช่อาหารพิษเหมือนอาหารที่เราเคย คิดเคยปรุงเคยแต่งทั้งหลายนั้นส่วนมากเป็นอาหารพิษคิดเอามาเท่าไหร่ก็มาเผาลนตนเองให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายและสัมและสายอย่างนั้นบางทีจะนอนไม่หลับเพราะความคิดมาก แต่เราก็ไม่รู้จักวิธีดับรู้แต่ว่าวิธีก่ออย่างก่อไฟแต่วิธีดับไม่รู้ นี่รู้แต่วิธีคิดวิธีปรุงยุ่งไปหมดแต่วิธีที่จะระงับดับความคิดความปรุงตนเพื่อความสงบนั้นไม่รู้นั่นสิ ทุกข์มันจึงตามมาอยู่เรื่อยๆบ่นเท่าไหร่มันก็ไม่สำเร็จประโยชน์หากว่าความบ่นนี้มันสำเร็จประโยชน์ทุกข์ได้ดับไปแล้วใครก็บ่นได้ทั้งนั้นแล้วไม่จำเป็นต้อง ประพฤติปฏิบัติ อันใดทั้งหมดบ่นให้ทุกข์พินาศชิบหายไปหมดนั่นคนจะได้มีแต่ความสุขกันทั้งโลกเพราะบ่นได้ด้วยกัน แต่นี่ไม่สำเร็จประโยชน์เพราะการบ่นเฉยๆเราต้องทำตามหลักที่ท่านสอน วิธีทำก็ดังที่อธิบายแล้วนี่ขั้นที่ว่าจิตจะเป็นสมาธิจิตจะมีความสงบท่านก็สอนอย่างนี้ พอจิตมีความสงบแล้วความสุขไม่ต้องถาม ความสุขภายในจิตใจที่เกิดขึ้นจากความสงบด้วยการภาวนานี้เป็นความสุขที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าความสุขในอื่นใดที่เคยผ่านมาแล้วในโลกนี้ เมื่อปรากฏหรือสัมผัสเข้าภายในจิตนั้นเท่านั้น กี่ปีกี่เดือนก็ตามไม่ลืมถ้าเราความสุขอันนี้ไม่ขยับขึ้นไปหรือจิตไม่สงบมากขึ้นไปกว่านี้ความสุขนี้จะเป็นเครื่องฝังอยู่ภายในจิตเลย ไม่ตั้งใจจะจำก็จำได้เพราะเป็นความสุขที่แปลกประหลาดกว่าความสุขทั้งหลายที่เคยผ่านมา นี่ท่านเรียกว่าสมาธิ สมาธิจะเกิดขึ้นได้โดยการภาวนาด้วยการบังคับจิตใจ ให้เข้าสู่จุดเดียวในคำบริกรรมเช่นอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกเท่านั้น การกำหนดลมหายใจเข้าออกเราไม่ต้องไปคิดว่าลมมันสั้นหรือมันยาว หายใจเข้าหายใจออกไปถึงไหนมั่งไม่ต้องไปตามขอให้รู้อยู่กับความสัมผัสของลม ที่ไหนที่ลมสัมผัสมาก ที่ผ่านเข้าออกนี่ ส่วนมากก็เป็นดั้งจมูกกำหนดไว้ที่ตรงนั้นให้มีรู้อยู่ตรงนั้น จะเป็นยังไงก็ให้รู้ลมที่เข้าออกนี้เท่านั้นไม่ต้อง ส่งไปไหนไม่ต้องไปปรุงไปแต่งเรื่องมรรคเรื่องผล การบำเพ็ญด้วยความถูกต้องและด้วยความมีสติอยู่ในจุดลมแห่งเดียวนั้นเป็นการสร้างมรรคคือสร้างหนทางเพื่อความสงบอยู่แล้ว เมื่อสติมีความสืบต่อ อยู่ด้วยการรู้ลม ลมละเอียดก็ทราบ แต่จะไปปรุงว่ามันจะละเอียดไปแค่ไหนอีกต่อไป ให้ทราบอยู่เพียงเท่านั้น แล้วก็จะลมละเอียดใจก็ละเอียด แล้วสุขก็ค่อยปรากฏมีขึ้นมาเอง นี่ท่านเรียกว่าอุบายที่ถูกต้อง ถ้าผู้กำหนดพุทโธหรือทำบทใดก็ตามก็ให้รู้อยู่กับทำบทนั้นเท่านั้น จิตจะอย่างเข้าสู่ความสงบพอจิตสงบแล้วเย็นไปหมด เกิดความแปลกประหลาดเกิดความอัศจรรย์ในตัวเองปรากฏว่ามีคุณค่าขึ้นมาแล้วบัดนี้นะ แต่ก่อนมันไม่ได้คิดว่าเรามีคุณค่าอะไรนอกจากความเสกสรรเฉยๆถ้าหากว่ามีคิดว่ามีก็เป็นความเสกสรรเฉยๆพอความสงบได้ปรากฏขึ้นภายในจิตจะเห็นดวงจิตเด่นชัด แล้วเป็นความสุขเกิดขึ้นในจุดแห่งความรู้ที่เด่นชัดนั่นแหละนั่นแหละเป็นจุดที่มีคุณค่าเป็นจุดที่มีราคา อ๋อเรามีคุณค่าเรามีราคามีความแปลกประหลาดภายในใจเกิดความสนใจขึ้นในจุดนั้น และพยายาม บำเพ็ญให้มากขึ้นโดยลำดับจุดนี้ยิ่งจะเด่นขึ้นไปเป็นความมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นความอัศจรรย์ภายในตัวเองแม้ใครไม่เห็นก็ตาม เป็นความกระหยิ่มอยู่ภายในจิตเอิบอิ่มอยู่ทั้งวันทั้งคืน เย็น เย็น ภายในจิตนี้ผิดกับเย็นทั้งหลาย เบาไปหมดร่างกายก็เบา อารมณ์ก็เบาจิตใจก็เบา ใครว่าอะไรก็ไม่ค่อยจะโกรธง่ายๆ เพราะมีอารมณ์มีอาหารเป็นเครื่องดื่มนี่ไม่ได้หิวได้โหยนี่ในขณะที่หิวโหยเรามองดูที่ในธาตุขันธ์ของเรานี่เราสังเกตดูก็รู้ ในขณะที่ธาตุขันธ์กำลังหิวโหยมากๆแม้แต่เห็นใบไม้ก็เข้าใจว่าเป็นผักไปเลยนะ เพราะความหิวโหยเราบังคับ ให้สำคัญสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าเป็นอาหารไปทั้งสิ้นอะไรก็อร่อยหมดเนี่ย นี่พออิ่มแล้วมันก็รู้ว่าอันใดเป็นผักอะไรไม่เป็นผักอะไรอร่อยไม่อร่อยมันก็รู้ จิตใจก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเวลามีความอิ่มตัวพอสมควรมีอาหารคือทำเป็นเครื่องดื่ม อารมณ์อะไรเข้ามาสัมผัสก็ไม่ว่าแวกคลอนแคลนไม่โกรธง่าย ไม่ฉุนเฉียวอย่างง่ายๆอย่างที่เคยเป็นมา อย่างมากก็คิดเหตุคิดผล ก่อนที่จะโกรธหรือไม่โกรธ หรือใครพูดอะไรมานี่ ไม่เอาความโกรธออกหน้าโดยถ่ายเดียวนำคำพูดของเขาที่พูดมานั้นเอามาเทียบเคียงโดยเหตุโดยผลหากว่าสมควรจะยึดก็ยึดไม่สมควรจะยึดก็ปล่อยทิ้งเสียเพราะไม่เกิดประโยชน์ ขืนเอามายุ่งกับตัวเองตัวเองก็จะเป็นคนยุ่งเข้าไปอีกคนหนึ่ง ก็จะไม่เกิดประโยชน์แล้วเกิดโทษจากตัวเอง มีอย่างเหลือสลัดไปเสียนั่นนักปราชญ์ท่านเป็นอย่างนั้น นี่เพียงขั้นสมาธิ คือความสงบภายในใจปรากฏขึ้นมา เราก็เห็นเราเป็นคนหนึ่งขึ้นมาแล้ว โดยที่ไม่เกิดความสำคัญอะไรเลยมันเป็นในตัวเอง ว่าเป็นความสำคัญขึ้นมาภายในตัวเอง ด้วยอำนาจแห่งธรรม คือความสงบของใจใจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากโดยหลักธรรมชาติแล้ว เท่าที่ใจไม่ปรากฏว่ามีคุณค่าอะไรก็เพราะสิ่งไม่มีคุณค่านั้นแหละมันครอบงำจิตจนกลายเป็นจิตเหลวไหลไปหมดตัวก็เลยกลายเป็นคนเหลวไหลคนไม่มีวาสนาไปว่าอย่างนั้นแหละตำหนิเจ้าของไปเรื่อยๆ ตำหนิเท่าไรก็ยิ่งด้อยลงไปด้อยลงไปเพราะไม่บำเพ็ญไม่พยุงตัวให้สูงขึ้น มันไม่สำเร็จด้วยการตำหนิเหตุที่จะตำหนิก็เพราะมันไม่มีอะไร ปรากฏพอที่จะมีคุณค่าภายในจิตมีแต่ความรุ่มร้อนทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนยุ่งไปหมด นี่ก็ต้องตำหนิไปอย่างนั้นคนเราเป็นธรรมดาไม่ว่าท่านว่าเราเป็นเหมือนกันหมด แต่พอจิตได้รับความสงบเยือกเย็นขึ้นมาตอนนั้นมันพอมองดูโน้นมองดูนี้ได้ฟังอะไรก็ฟังได้เต็มหูดูอะไรก็ดูได้เต็มตาพิจารณาได้ด้วยปัญญา ไม่ค่อยฉุนเฉียวอย่างง่ายๆนี่อำนาจแห่งความสงบของใจอำนาจแห่งความสุขของใจที่มีอาหารดื่ม ทำคนให้มีความเชื่องทำจิตใจให้มีความเชื่องต่อเหตุต่อผลต่ออารมณ์ทั้งหลายได้ดี นี่ยิ่ง ก้าวเข้าทางด้านปัญญาโดยแล้วยิ่งมีความเฉลียวฉลาดแพรวพราว พิจารณาอะไรค้นคว้าอะไรเห็นได้ชัดเจน ว่าความตายนี่พิจารณาเฉพาะตัวเองกระจายไปหมดทั่วโลกธาตุโลกอันนี้มันเป็นโลกตายเพราะเป็นโลกเกิดมาแล้วดั้งเดิมนะ เกิดเป็นต้นเหตุของความตายใครเกิดมาอะไรเกิดมามันต้องตายด้วยกันทั้งนั้น แต่มนุษย์และสัตว์นี่ที่สำคัญที่มีอายุหรือที่มีวิญญาณเขาครอบ ที่เข้าสิงอยู่นั่นน่ะมันรับทราบทั้งความสุขความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะตายแต่ละร่างละร่างแต่ละคนละคนโอ้โหทุรนทุรายจนกระทั่งทนไม่ไหวแล้วก็ตายไปนี่เป็นความทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ในขณะที่เกิดขึ้นมาที่แรกแต่เราไม่รู้เฉยๆมันรอดตายถึงได้ยังเป็นมนุษย์มานั่นน่ะ ออกมาจาก ช่องแคบๆทำไมจะไม่สลบสลายไปคนเรา แต่เราไม่ได้เคยคิดเรามองข้ามไปเสียจึงต้องการแต่แค่เกิดจะเกิด ความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในขณะที่เกิดนั้นเราไม่ทราบทั้งๆที่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น จึงไม่กลัวจึงกลัวแต่ตายเกิดไม่กลัว ถ้าว่าเราจะพิจารณาให้เสมอต้นเสมอปลายโดยเป็นอรรถเป็นธรรมแล้วเกิดนั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์มาก่อนแล้วแล้วจะส่งผลไปถึงความตายนะ ทุกข์ก็จะต้องไปเป็นในระยะนั้นอีกมากมายนี่ เรื่องปัญญาพิจารณาอย่างนี้ แก่ก็แก่ไปด้วยกันนั่นแหละ ตั้งแต่ต้นไม้มันก็ยังแก่แต่ไม่ทราบความหมายของมันว่าแก่ยังไงบ้างเรานี่ทราบ แก่ยังไงแล้วทุกข์ก็แก่ไปด้วย ทุกข์ก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวันคนแก่มากเท่าไรทุกข์ยิ่งแก่ขึ้นโดยลำดับลำดับ ดีไม่ดี แบกขันไปไม่ไหวมันทุกข์มันลำบากมากนั่น นี่ปัญญา แก่ เจ็บ ตาย โลกธาตุนี้มันเป็นโลกอันนี้ เต็มไปด้วยป่าช้า มีช่องไหน พอจะว่างให้เราอยู่ด้วยพระมีความผาสุกสบายไม่ต้องแก่ไม่ต้องชราคร่ำคร่าไม่ต้องได้รับความทุกข์ความลำบากไม่ต้องล้มหายตายจากกัน ในโลกนี้มันไม่มี มันมีแต่อันนี้เต็มไปหมด นอกจากก่อนหรือหลังเท่านั้นเองมันเป็นไปอย่างนี้ด้วยกันนี่คือปัญญาพิจารณาให้เห็นเหตุเห็นผลจิตมันก็ถอยตัวเข้ามาไม่เพลิดไม่เพลินจนเกินเนื้อเกินตัวลืมเนื้อลืมตัวเมื่อจิตมันถอยเข้ามาก็ถอยด้วยความรู้เรื่องรู้ราวรู้เหตุรู้ผลถอยเข้ามาก็ด้วยความสงบเป็นที่พึ่งของตัวโดย ลำดับเพราะอำนาจแห่งปัญญาเป็นเครื่องซักฟอกสิ่งที่ มัวหมองความหลงงมงายอยู่ภายในจิตใจออกแล้วจิตใจก็มีความแผ่วพราวขึ้นมาโดยลำดับลำดับนั่น นี่เรียกว่าพึ่งตนเองได้โดยลำดับการที่พิจารณาถึงเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายนี้เพื่อจะสลัดความลุ่มความหลงในสิ่งเหล่านั้นออก แล้วถอนตัวออกมาอยู่โดยเอกเทศคือไม่ต้องไปยึดอะไร ด้วยอำนาจของปัญญา ที่กลั่นกรองสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งหลายออกจากจิตใจโดยลำดับลำดับจนกระทั่งจิตมีความบริสุทธิ์ขึ้นมา ด้วยอำนาจของปัญญานี้ นี่การดำเนินตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า จะเห็นสาระของจิตใจ ตัวเองไปโดยลำดับลำดับ เรียกว่าสร้างที่พึ่งให้ตนมีความแน่นหนามั่นคงขึ้นไปโดยลำดับ ปัญญาพิจารณา เฉลียวฉลาดรอบตัวเท่าไหร่ถึงขั้นปัญญาละเอียดยิ่งชำระจิตของเราให้เข้าสู่ขั้นละเอียด ชำระสิ่งที่สกปรกโสมมทั้งหลายซึ่งมันเกาะอยู่ภายในจิตหุ้มห่อภายในจิตนี้ออกไปได้ เป็นลำดับลำดา จนกระทั่งที่สุดแม้แต่ธาตุขันธ์ของเราซึ่งอยู่ในกับตัวของเรารับผิดชอบกันอยู่นี้ก็ตาม ก็สามารถที่จะรู้รอบขอบชิดรู้เท่าทันไม่ยึดไม่ถือ ถึงจะพาไปพามาพา เป็นอยู่ตลอดเวลาเรารับความผิดชอบก็รับความผิดชอบตามฐานะ ที่ได้อาศัยกันมาโดยตามหลักธรรมชาติของมันอย่างหนึ่งต่างหาก แต่ไม่ได้ไปยึดไปถือให้เกิดความ สำคัญมั่นหมาย จนกระทั่งเกิดความหนัก ภายในจิตใจของตนเอง ที่เรียกว่ากิเลส ภาระอันหนักก็คืออุปาทาน รู้เท่าทัน นี่ปัญญา แยกดูให้เห็นเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เวลานี้มันเป็นอยู่ วาระต่อไปมันจะตายเนี่ยก็บอกอย่างนั้นบอกตัวเองให้เข้าใจเรื่องความจริงอย่าหลงหันว่า ให้รู้ตามเป็นจริงของมัน ป่าช้าอยู่กับตัวของมันสมบูรณ์อยู่แล้ว เราจะไปจับจองว่าไม่ให้ตายอย่าไปจับจองเอา มันเป็นการฝืนคติธรรมดาจะเกิดทุกข์แก่เรานี่ปัญญาสอดแทรกออกไปเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวาง รูปก็ปล่อยวางคือรูปกายก็ปล่อยวางเวทนาเกิดขึ้นดับไปดับไปรู้ตามหลักธรรมชาติของมัน จะเกิดขึ้นภายในกายก็ตามเกิดขึ้นภายในจิตก็ตามก็คือเวทนาอันเป็น วิปริณามธรรมเป็นของที่แปรปรวนเป็นของไม่แน่นอนไม่ควรจะไปยึดไปถือ ไม่ควรจะไปพึ่งพิงเพียงอาศัยมันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาอันใดที่เป็นหลักแก่นสารอันสำคัญก็คือ สติปัญญาซักฟอกไปโดยลำดับสิ่งที่จะมีความผ่องใสขึ้นมา ภายในตัวเองก็คือใจเมื่อได้รับปัญญาซักฟอก ผลักสิ่งทั้งหลายที่เข้าไปเกี่ยวข้อง นั้นออกได้ด้วยปัญญาแล้วใจก็สว่างไสวใจก็พึ่งตัวเองไปได้โดยลำดับ สลัดทิ้งหมด ด้วยอำนาจของปัญญาในบรรดาธาตุขันธ์หรือกิเลสอาสวะที่มีอยู่ ภายในจิตใจ ได้ซักฟอกกันหมดโดยสิ้นเชิงนั่นแหละคือจิตที่พึ่งตนเองได้เต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งใครอีกไม่พึ่งผู้ใดทั้งนั้น แม้แต่จะอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าก็ไม่ทูลถามท่านไม่หวังพึ่งท่าน เพราะเราสร้างที่พึ่งของเราอย่างเพียงพอแล้วภายในจิตใจนี่ อย่างนี้แลสาวกทั้งหลายท่านสร้างตัวของท่านท่านสร้างอย่างนั้น สร้างให้เห็นประจักษ์ตั้งแต่ความสุขในขั้นเริ่มแรกจนกระทั่งความสุขอันสมบูรณ์ภายในจิตใจ นี่การสร้างใจ จึงเป็นการสร้างยาก การปฏิบัติต่อใจเป็นการปฏิบัติยากงานของใจเป็นงานที่ยากแต่เวลาได้ผลแล้วคุ้มค่า คนจึงไม่อยากทำ เพราะเห็นว่ายาก แต่นักปราชญ์หรือผู้ที่เห็น การไกลพินิจพิจารณา ทบทวนต้นปลายเข้าเทียบเคียงกันแล้วก็อดที่จะสร้างความดีไว้ เป็นที่พึ่งของตนไม่ได้ พยายามสร้างเช่นร่างกายนี้เราจะอยู่อาศัยได้เพียงเท่านั้นเท่านั้นวัน ต่อจากนี้ไปเราจะไปอาศัยอะไรถ้าความดีไม่มีเชื้ออันดีไม่มีภายในจิต แล้วอะไรจะเป็นเครื่องสนับสนุนจิตอันใดที่จะเป็นเครื่องสนองความต้องการของเราที่มีความต้องการอยู่เสมอ ต้องการก็ต้องการแต่สิ่งที่พึงปรารถนาทั้งนั้นที่อันใดที่พึงปรารถนาของเราก็คือความสุขความสุขจะได้มาด้วยสาเหตุใด ถ้าไม่ได้มาด้วยสาเหตุแห่งการทำดีเท่านั้นไม่มีทางอื่นที่จะเกิดความสุขขึ้นมาได้ นี่แหละสาเหตุที่จะให้เราเลยสร้างความดีแล้วก็สร้างตามหลักของธรรมที่ท่านสอนไว้ เราเชื่อธรรมเชื่อพระพุทธเจ้า ยากลำบากแล้วก็ทำดังที่ท่านทั้งหลายที่อุตส่าห์มาจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็ไกลแสนไกลถ้ามาได้ก็มาด้วยความเชื่อความเลื่อมใสมาด้วยความอุตส่าห์พยายามเพราะความเชื่อพระพุทธเจ้าท่านแหละลำบากแค่ไหนก็มา สละเป็นสละตายสละเวลาสละทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงการแล้วพร้อมเสมอที่จะเป็นไปตามความจำเป็นหรือเหตุการณ์นั้นๆเราก็มาได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้สละอย่างนี้มันมาไม่ได้นะคนเรา ใครจะไม่รักไม่สงวนชีวิตของตัวเองใครจะไม่รักไม่สงวนของสมบัติเงินทองเราของเสียไปแต่ละบาทแต่ละสตางค์เสียดายทั้งนั้นเพราะเป็นสมบัติของเรา แต่ทำไมเราจึงสละได้ก็เพราะน้ำใจที่เชื่อต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อตัวเองนี่แหละเราก็มาได้นี่พูดถึงเรื่องศรัทธาพูดถึงเรื่องปัญญาพิจารณา ยากลำบากเราก็ทำได้ไปได้มาได้ แล้วการบำเพ็ญจิตใจเป็นสิ่งสำคัญ ขออย่าได้ปล่อยวาง ในสิ่งสำคัญ ให้เห็นว่า สิ่งสำคัญนั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรจะรักจะสงวนเป็นสิ่งที่ควรจะทนุถนอม บำรุงรักษาให้ดีขึ้นโดยลำดับชาตินี้เราก็อาศัยใจเราอาศัยความสุข ชาติหน้าเราก็ต้องอาศัยเหมือนกันชาตินี้กับชาติหน้ามันก็เหมือนกับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แยกกันไม่ออกสืบเนื่องจากวันนี้ก็ไปเป็นวันวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันมะรืนเรื่อยๆไป สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ก็มาเป็นวันนี้ สืบเนื่องมาจากชาติก่อนก็มาเป็นชาตินี้สืบเนื่องจากชาตินี้ก็ชาติหน้าก็ชาตินั้นเรื่อยๆไป นี่เป็นหลักธรรมชาติของจิตที่มีเชื้อแห่งวัฏฏะอยู่ภายในจิตใจจะแยกไม่ออกในเรื่องการ เกิดการตายสืบต่อเนื่องไปโดยลำดับ หากจะมีภพมีชาติต่อเนื่องไปโดยลำดับก็ตามขอให้มีคุณงามความดี เป็นสิริมงคลเป็นเครื่องพยุงจิตใจ มีอยู่ภายในจิตใจไปภพใดชาติใด หากจะเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารก็ยังมีพอมีความสุขเป็นเครื่องสนองความต้องการ จะไม่ ร้อนตนอนตการมากนักจะไม่ได้รับความทุกข์ทรมานมาก เพราะมีความสุขเป็นเครื่องบรรเทากันไปแล้วก็พอเป็นไปได้ นี่แหละความสุขจึงเกิดขึ้นจากความดี เวลานี้เราก็มาสร้างความดีพยายามสร้างให้มากขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งเป็นมหาเศรษฐีของความดีแล้วนั่นแหละ ทีนี้ไม่ต้องพึ่งใครอาศัยใคร ตามพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายถึงเวลาท่านจะนิพพานท่านก็ไม่ยากอะไรเลย นิพพานได้อย่างสะดวกสบายธรรมดาธรรมดา เราเมื่อสร้างจิตใจให้เต็มภูมิของเราแล้ว ไม่ หวังจะพึ่งอะไรทั้งหมดเพราะพึ่งตนเองได้แล้วเต็มภูมิของใจ การเป็นไปของเราก็ไม่ยากตายที่ไหนเราก็ตายได้ทั้งนั้นแหละ เพราะการตายไม่ใช่แบบจะทำให้เราล่มจม เรื่องตายเป็นเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องความบริสุทธิ์เป็นเรื่องของใจเรื่องความดีเป็นเรื่องของใจเรา ดีทั้งดีเสมอไปไม่มีความล่มจม บริสุทธิ์ต้องบริสุทธิ์เสมอไปไม่ใช่ความบริสุทธิ์เพื่อความล่มจมเราจะไปล่มจมที่ไหน ถ้าเป็นของล่มจมเราก็เกิดมากี่ภพกี่ชาติเราทำไมมาเกิดได้อีกทำไมไม่ล่มจมไปเสีย ชาตินี้เรามาเกิดได้ทำไมเนี่ย และชาติหน้ามันก็มีอีกเช่นเดียวกันกับชาตินี้เหมือนกับวันพรุ่งนี้จะต้องมีเช่นเดียวกับวันนี้นะ เป็นอย่างนั้นท่านขอให้พากันพินิจพิจารณา ให้บำเพ็ญ จิตตภาวนาเป็นสำคัญ สร้างจิตของเราให้มีสาระขึ้นจะเป็นที่อบอุ่น สบายจิตสบายใจ การทำหน้าที่การงานอะไรก็ตาม สมาธิภาวนาการบำเพ็ญคุณงามความดีนี้ไม่เป็นอุปสรรคต่อหน้าที่การงานอะไรทั้งนั้นนอกจากจะเป็นเครื่องส่งเสริมหน้าที่การงานให้มีความสมบูรณ์ให้มีความรอบคอบให้ถูกต้องดีงามขึ้นโดยลำดับนั้นไม่มีอย่างอื่นที่การบำเพ็ญธรรมจะเป็นค่าศึกต่อหน้าที่การงานและผลประโยชน์จากอื่น จึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้